สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tnoimaru Channel นะครับวันนี้ก็อย่างจะห่างหายไปนานนะครับพี่ก็จะมาตีบวกดาบโอเด้งนะครับแล้วก็ทำ enchant ไปด้วยเลยนะครับ แน่นอนแล้วครับสิ่งที่เราต้องมีนะฮะในการทำ ตีบวกแล้วก็ enchant ดาบนะครับการ enchant เนี่ยเราจะต้องใช้ Mythic Scroll นะครับตัวนี้นะฮะนี่อันนี้เลยอันนี้ก็พี่ก็เก็บไว้12อันนะครับก็คือพี่ก็ซื้อจากใน shop ของ Blox Fruits เลยนะครับก็ใช้ประมาณ 1,500 Robux ต่อ3อันนะได้มา3อัน ทีนี้บางคนเนี่ยเขาอาจจะไปล่า Leviathan ก็ได้นะครับไอตัวเนี้ยไปล่า Leviathan แล้วก็ craft ที่ตัว enchant ดาบของเรานั่นเองแต่ว่าก่อนที่เราจะไป enchant ดาบได้เนี่ยพี่จะต้องไปตีบวกดาบก่อนนะครับตอนนี้ดาบพี่ยังไม่ได้ตีบวกเลย แล้วก็ก่อนจะตีบวกเนี่ยเราจะต้องฟาร์ม item นะครับ ที่จะต้องใช้ในการตีบวก item แรกนะครับก็จะเป็นมินิทัศนะครับเราสามารถฟาร์มจากเกาะ เต่านะครับหลังแมนชั่นตรงนี้ได้เลยครับผมนี่เดี๋ยวพี่จะฟาร์มไปเลย เจ้าตัวละมอนหลังแมนชั่นนี้นะครับมันก็จะ drop มินิทัศมานะครับมีแค่กองนี้กองเดียวนะที่ drop มินิทัศก็จะมีนิดเดียวครับก็ฟาร์มยากหน่อยเราใช้มินิทัศ10อันนะครับในการตีดาบคู่โอเด้งนะครับเดี๋ยวพี่จะกลับไปที่ port นะครับไปดูว่ามันใช้อะไรอีกบ้างนะครับในการตีบวกดาบคู่โอเด้ง ก็มาที่ตัว ช่างตีเหล็กนะครับตรงนี้นะครับเพื่อดูว่าเราต้องใช้อะไรในการตีบวกนะครับเลือกได้ทั้งดาบทั้งปืนอันนี้พี่จะตีบวกดาบนะ เราใช้ลูกไฟนะลูกไฟพี่มีครบแล้วมินิทัศเมื่อกี้เราก็ไปฟาร์มแล้วเหลือแค่เหล็กครับตัวเหล็กเนี่ยเดี๋ยวพี่จะกลับไปฟาร์มโลกหนึ่งนะเพราะว่าที่โลก2เนี่ยพี่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เรามาฟาร์มเหล็กที่โลกหนึ่งครับที่เกาะบาร์กี้หรือ Private Village นั่นเองนะครับก็ warp มาฟาร์มได้เลยนะครับตรงนี้จะฟาร์มง่ายนะครับเพราะว่ามันตีมอนทีเดียวตายนะ นี่ โอเคครับเดี๋ยวพี่จะทำภาพเร็วๆแล้วกันเราฟาร์มไปเร็วๆเลย โอเคครับหลังจากที่พี่ฟาร์มเสร็จมาแล้วก็เหมือนเดิมครับมาที่นั่งนักตีบวกนะครับผม มาที่ช่างเหล็กนี่เลย ตีบวกอ่ะฮะ อ้าวโอ้โหพี่จำว่ามันขาด40อันแต่พี่นึกว่ามันใช้40อันแย่ละ ต้องกลับไปฟาร์มใหม่ไปงั้นเรากลับไปโลกหนึ่งใหม่อีกรอบครับไปฟาร์มอีกรอบ หลังจากฟาร์มมาแรมปีนะฮะในที่สุดพี่ก็มีเหล็ก60อันสักทีตรงนี้มันจะ drop ทั้งเหล็กทั้งหนังนะมันก็เลย นั่นแหละ โอเคครับเดี๋ยวเรากลับไปที่โลก3กันดีกว่าครับ โอเค กลับมาโลก 3 กันอีกรอบนะครับ แน่นอนว่าสิ่งที่เราจะทำก็คือตีบวกดาบคู่ของเราก่อนนะครับ ถึงจะไป enchant ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องเตรียมก็จะมี ลูกไฟนะครับ 30 ลูก Mini Trust 10 อัน และก็เหล็ก 60 อันนะครับ ไม่ใช่ 40 อันนะ โอ้ไม่งั้นพลาดเหมือนพี่นี่แย่เลย โอเคครับ มาอีกแล้วนะครับ สวัสดีเจ้าช่างตีเหล็ก ข้าอยากจะตีบวกดาบซะหน่อยนะ นี่ครับ ก็พร้อมกับตีบวกไปเลย damage ดาบก็จะแรงขึ้น 7%นะครับ จากการตีบวกในครั้งนี้ โอเค ในเมื่อพี่ตีบวกเรียบร้อยแล้วนะครับ ดาบก็พร้อมกับการ enchant แล้วนะครับผม นี่ก็จะได้ดาวที่ดาบนะ เดี๋ยวพี่จะไป enchant ดาบนะครับ enchant เนี่ยพี่อยากจะได้ดาบไฟนะครับ ขั้นแรกเลยเราต้องมีMythic Scroll นะ หรือว่าแบบไหนก็ได้นะ สีม่วงหรือสีธรรมดาก็ได้ แต่ว่าแบบแดงเนี่ยมันจะถ้าเป็น Mythic เนี่ยมันอาจจะ ได้ง่ายกว่านะครับ พี่คิดว่านะ แล้วก็นี่ครับ มาที่ Tiki Outpost นะครับ วิธีเข้าตรงนี้นะฮะ ก็โดดขึ้นตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าพี่ยังทำไม่เป็นนะ พี่ทำเป็นแค่หันหลังนะ นี่ที่ช่างตีบวกก็อยู่ที่ Tiki Outpost เลยครับ นี่เกาะท่าเรือที่เราออกล่า Leviathan นั่นแหละ อ่ะเข้าไม่ได้เว้ย อ่ะหันหลังอย่างนี้นะครับ กด Shift Lock ซูมให้สุดนะครับผม นี่ อันนี้คือวิธีเข้าแบบ cool ๆนะ หรือน้องจะปีนจากข้างล่างก็ได้ นี่หันหลังเข้ามาครับ แล้วก็งัดมุมป้องขึ้นบนให้มัน เข้ามาอย่างนี้ กด โซครับ กดตัว R ครับผม ชิวนี่เข้ามาเรียบร้อยฮะ ง่ายๆครับ หรือว่าจะไปปีนก็ได้นะ แต่พี่ปีนไม่ค่อยเก่ง โอเค นี่ครับ นี่คือตัว Enchant ของเรานะครับผม นี่เราก็เลือก Enchant ดาบเลย เดี๋ยวพี่จะสังเวยนะครับด้วย scroll ธรรมดาก่อนแล้วกันนะ เป็น Legendary Scroll สีม่วงนะครับ ขั้นที่2มาลองดูครับ อันนี้พี่ได้มาจากการทำโดโจนะ นี่ โอ้โห ได้ Unreal Unique มายังแต่ว่าไม่เป็นไรครับ เราสังเวยฮะ ขอให้ตอนที่ใช้คัมภีร์แดงเนี่ย ขอให้แบบรีดีๆแล้วกัน นี่ใช้เลยแล้วกันคัมภีร์แดง ปึ๊บ ปึ๊บ มาเถอะ มาเถอะนะ โอ้โห โอ้เอ้ยอ้าวหยุดแล้วได้แค่ unique นะครับ Masterpiece unique ไป รีต่อ ได้ยากเย็นนะเนี่ย3อันนี้1อันหนึ่งเนี่ยคัมภีร์หนึ่งเนี่ย500 Robux เลยนะครับ โอ้ นี่ก็ยังไม่ออกนะฮะ ได้ rate มา จริงๆ rate ก็ดีนะ ใน unique แต่ว่าพี่อยากได้ดาบไฟไง อยากได้ดาบที่เป็นไฟอะ Angle Beast Beast นี่ก็ดีนะครับ เพราะว่าเราเอาไว้ตีสายผลได้แรงขึ้นกว่าเดิมนะครับ โอ้โห Unreal Unique อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับพี่นะไปเอ็นโดต่อ ไป หมุนกันไปยาวๆครับผม นี่ โอเค เดี๋ยว มันจะนานไป เดี๋ยวพี่เอาเป็นตอนที่พี่สุ่มได้เลยแล้วกัน พี่เอากดเร็วๆไปเลยนะ โอ้อันสุดท้ายของฉันแล้วนะ Angel มาเถอะหมด12อันเลยอ่ะคุณดู แบบโอ้โห อยู่นี้ก็ไม่ได้อันสุดท้ายของพี่หมดซะแล้ว แย่เลยอย่างนี้ เดี๋ยวพี่ขอไปเติม Robux เพิ่มนะครับ เดี๋ยวพี่จะกดเพิ่ม โอเคครับ หลังจากที่พี่ไปจัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เอามาอีก12 1โหลครับ เอามาอีก12อันนะครับ 4แพ็คนะครับผมไป เราก็ไปกันเลยครับ ที่เดิมเลย เข้าเหมือนเร็วๆเลยไป เข้ามา สวัสดี นายจานฉันน่ะมาหาเธออีกแล้วนะ ขอดีๆหน่อยได้ไหม จะได้ไหมวะ บีสเวล3ครับ Pricing Sharp Unique โอ้โหได้แล้วครับผม โอ้โห นี่ Blessing Rod นะครับ เป็น Blessing สีเขียวนะครับ เป็น Blessing คล้ายๆของเผ่ากูลนะ เป็น Blessing ของ มันจะดูด มันไม่ใช่ดิ มันไม่ใช่ดูดเลือด มันจะแบบตัดเลือดนะครับ ตัดเลือดนะ ก็โอเคครับ เพราะว่าพี่รู้สึกว่ามันแพงไปละ พี่ก็จะเอา Blessing Rod แล้วกัน เพราะว่าไม่ได้ไฟไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาไว้ enchant รอบหน้านะ เพราะว่ามันจะแพงเกินไปละ ก็จะได้ Rod มานะครับ แล้วก็ได้ Sharp Shot ได้Beast Daily Pricing แล้วก็ Sharp ก็ถือว่าดีนะครับ แต่ละอัน ก็ไม่ได้แย่ ดาบ Rod นะครับ ถ้าพี่ได้เล่นคู่กับเผ่ากูลก็น่าจะเอาเรื่องอยู่นะ แล้วก็คนที่ใช้ Beast เนี่ยก็คือคนที่ใช้ผลเนี่ยจะโดนแรงขึ้น 9% เลยนะ นี่เป็นไงฮะ ดาบ Rod นะครับ ก็เป็นเอฟเฟกต์ เป็นอะไรอะเป็นควันพิษสีเขียวเนี่ย สวยๆตามนี้เลยนะครับ โอ้โห จริงๆพี่อยากได้ดาบไฟอะนะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับ พี่จะ enchant ดาบเล่มอื่นของพี่นะครับ ทุกเล่มที่มีเลย ให้เป็นดาบไฟให้ได้ เอาไว้ให้น้องๆติดตามพี่ไว้หน่อยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครอยากเล่นด้วยกับพี่นะครับ Discord อยู่ที่ข้างล่าง description เลยนะครับ เฮ้ย เพิ่งสังเกต อันนี้เวลาฟันมันมีแดงๆดำๆด้วยนี่หว่าอุ้ย เท่เลยนะเนี่ย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการ enchant ดาบที่ยาวนานพอสมควรนะครับ ใครอยากเล่นด้วยกับพี่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ พี่มีของแจกมีกิจกรรมบ่อยอยู่นะ เข้ามาเล่นด้วยกับพี่ใน Discord ที่ได้ description ได้เลย สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ